ค่ะเรียนท่านผู้อำนวยการคณะครูแล้วก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะกลุ่มบริหารงานบุคคลนะคะก็มีเรื่องที่จะแจ้งให้นักเรียนทราบนะคะเนื่องจากโรงเรียนของเรานะคะมีบุคให้คุณครูทั้งสองท่านนะคะได้มาแนะนำตัวแล้วก็ทำความรู้จักกับนักเรียนนะคะค่ะขอเชิญคุณครูทั้งสองท่านหน้าเสาธงเลยค่ะ
ครับเรียนท่านผู้อำนวยการนะครับท่านรองผู้อำนวยการนะแล้วก็สวัสดีคุณครูโรงเรียนเจริญศิลป์ศึกษาโพธิ์คำอนุสรณ์นะครับ แล้วก็ นักเรียนที่ น่ารักทุกท่านนะครับทุกคนนะครับ ครูนะครับชื่อครูณัฐพงศ์ นะครับ ครูณัฐพงศ์กนิสารนะครับ หรือว่าครูอาร์ตนะครับ สอนในรายวิชาคอมพิวเตอร์นะครับ ส่วนจะเป็นชั้นไหนนะครับเดี๋ยวต้องมาดูที่หลังนะครับ
เรียนท่านผู้อำนวยการรองผู้อำนวยการคณะครูและบุคลากรทุกท่านครับ ผมชื่อนายเอกชาติเรือกลางนะครับ ชื่อเล่นว่าชื่อบาสนะครับ หรือว่าครูบาสนะครับ สอนในรายวิชาศิลปะนะครับ
ค่ะเนื่อง ในโอกาสนี้นะคะท่านผู้อำนวยการท่านรองผู้อำนวยการนะคะก็ ค่ะในโอกาสนี้นะคะคุณครูก็ขอให้นักเรียนทุกคนนะคะได้ปรบมือต้อนรับคุณครูทั้งสองท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ สำหรับกลุ่มบริหารงานบุคคลนะคะก็มีเรื่องที่จะแจ้ง